สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้รัฐบาลประยุทธ์มีหน้าหงาย อดีตเลขาสมช.ชี้วิกฤตโควิด สะท้อนชัด ผู้นำคือภัยคุกคาม ซ้ำเติมสถานการณ์ โดยเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม ปี 2564 พลโทภราดร พัฒนถาบุตร เลขานุการคณะกรรมการกิจการพิเศษพรรคเพื่อไทย อดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.ได้กล่าวว่า ขณะที่ประเทศกำลังเผชิญวิกฤตการณ์ภัยคุกคามโรคระบาดอุบัติใหม่โควิด-19 อยู่นั้น กลับต้องมาเจอโรคซ้ำกรรมซัดกับภัยคุกคามใหม่อีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือ ภัยคุกคามจากผู้นำไร้ความรู้ความสามารถและไร้ยางอาย ซึ่งเป็นภาวะที่ก่อให้เกิดความไม่มั่นคง และเป็นปัญหาที่รุนแรงสลับซับซ้อนจากความสับปรับกลับกรอกของตัวผู้นำ หากไม่เร่งกำจัดแก้ไขจะเกิดผลกระทบเป็นวงกว้างต่อความมั่นคงแห่งชาติ ซึ่งรูปการนี้อนุมานว่าน่าจะเข้าข่ายนิยามเป็นภัยคุกคามใหม่ที่ประชาชนต้องร่วมกันกำจัด การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินโดยอ้างว่าเพื่อนายกรัฐมนตรีสืบทอดอำนาจจะได้ใช้อำนาจพิเศษรวบการสั่งการให้เกิดเอกภาพในการแก้วิกฤตโควิดนั้น ถ้าเป็นเช่นนั้นผลลัพธ์มันต้องเกิดประสิทธิผลสูงสุดคือทำให้จัดหาวัคซีนฉีดฟรีได้หลากหลายยี่ห้ออย่างรวดเร็วเพียงพอ ทำให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางระบาดวิทยาร่วมเป็นกองหน้าในการเสนอแนะช่วยอำนวยการและสื่อสารประชาสัมพันธ์แบบเป็นเอกภาพรวดเร็วต่อเนื่องรวมถึงการเยียวยาประชาชนอย่างทันการ พลโทภราดรกล่าวว่าแต่ผลงานที่ปรากฏมันกลับเป็นเสียงก่นด่า แฮชแท็กรัฐบาลฆาตกร จนประชาชนอดตั้งคำถามไม่ได้ว่านายกรวบอำนาจเอาไว้เพื่อกดคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบหลักไม่ให้ทำงานและตัวเองก็ดึงเกมไปทำแทนแบบสเปะสปะเพื่อแสวงประโยชน์จากการใช้วิกฤตการณ์โควิดมากดหัวประชาชนแล้วครองอำนาจไปยาวๆ สิ่งเหล่านี้เป็นการใช้เล่ห์เพทุบายตามแบบฉบับของผู้นำเผด็จการทั้งหลาย ซึ่งต่างมีคุณลักษณะที่เหมือนกันคือบ้าอำนาจ หน้าด้านอำมหิตไร้เกียรติศักดิ์ ประกอบกับเหตุที่กล่าวขานกันว่ารัฐบาลนี้หากินกับความเป็นความตายของประชาชนในเรื่องของวัคซีน การประกาศของรัฐบาลว่า 120 วัน จะเปิดประเทศมันเลยตาลปัตรไปเป็นว่านายกรัฐมนตรีสืบทอดอำนาจจะต้องรับกรรมออกไปอยู่นอกประเทศแบบคนเสียสติแทนด้วยฝีมือการขับไล่ของกลุ่มราษฎรต่างๆเจ้าของประเทศตามกฎแห่งกรรมที่ตนเป็นต้นเหตุทำให้คนตายอย่างมากมายนั่นเอง โดนแน่ถึงเวลาเอาผิดแล้วอาจารย์กฎหมายจุฬาธรรมศาสตร์ชี้หลักฐานชัดผู้บริหารสูงสุดรัฐรับมือโควิดพลาดรองศาสตราจารย์ดร.มุนินทร์ พงศาปานคณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้โพสต์แสดงความคิดเห็นผ่านทางเฟซบุ๊กความว่า ถึงเวลาที่ศาลต้องสร้างบรรทัดฐานทางกฎหมายในการเอาผิดกับผู้บริหารสูงสุดของรัฐในการบริหารจัดการสถานการณ์ฉุกเฉินที่ผิดพลาดจนก่อให้เกิดความเสียหายใหญ่หลวงต่อประชาชน การเพิกเฉยไม่ทบทวนผลลัพธ์ของการดำเนินนโยบายที่ผิดพลาด การไม่รับฟังข้อเสนอแนะในการแก้ปัญหาอย่างรอบด้านและความล่าช้าในการดำเนินการแก้ปัญหาทั้งที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จสามารถดำเนินการได้ทันทีโดยไม่มีคำอธิบายที่สมเหตุสมผลเป็นพยานหลักฐานที่ชี้ชัดถึงการงดเว้นหน้าที่ที่พึงต้องกระทำและจงใจที่จะให้ความเสียหายดำรงอยู่ต่อเนื่องไปการกระทำละเมิดของเจ้าหน้าที่รัฐในขณะนี้เลยระดับของความประมาทเลินเล่อไปแล้วต่อมาได้แสดงความคิดเห็นอีกว่าในสถานการณ์ปกติต้นเหตุของความล่าช้าอาจมาจากระบบราชการที่ซับซ้อนและไม่มีประสิทธิภาพแต่ในสถานการณ์ฉุกเฉินที่นักการเมืองรวบอำนาจตามกฎหมายแบบเบ็ดเสร็จเพื่อแก้ปัญหาความล่าช้าและความล้มเหลวทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดหาวัคซีนการจัดสรรวัคซีนและการจัดการกับผู้ป่วยและการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบไม่อาจโทษใครได้เลยนอกจากความไร้ประสิทธิภาพและขาดความรับผิดชอบของผู้ใช้อำนาจนั้น ขณะที่รองศาสตราจารย์ดร.เอื้ออารี อึ้งจนิน รองคณบดีคณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้แชร์โพสต์ของรองศาสตราจารย์ดร.มุนินทร์พร้อมแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมว่าในฝรั่งเศสปี 1999 อดีตนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสังคม ต้องขึ้นศาลยุติธรรมแห่งสาธารณรัฐ ด้วยข้อหาฆ่าคนตาย และทำให้คนบาดเจ็บโดยไม่เจตนา จากมาตรการตรวจสอบเชื้อ HIV ในการบริจาคโลหิตไม่ได้ดำเนินการอย่างเร่งด่วนในช่วงที่เกิดการแพร่ระบาดของโรคเอดส์จนทำให้มีผู้เสียชีวิตจากการรับบริจาคโลหิตปนเชื้อ HIV ที่ไม่ได้ผ่านการตรวจสอบมากกว่า 1,000 คน ในวันแรกของการพิจารณาคดีแม่ของเด็กวัย 5 ขวบ ที่เสียชีวิตจากการรับบริจาคโลหิตมีเชื้อ HIV รายหนึ่ง ตะโกนใส่อดีตผู้บริหารประเทศ 3 รายนี้ การเพิกเฉยของพวกคุณต่อความเร่งด่วนของโรคเอดส์ไม่ต่างอะไรกับการเพิกเฉยของการมีค่ายกักกันเมื่อปี 1945 ซึ่งคดีนี้เป็นคดีแรกในสาธารณรัฐที่ 5 ของฝรั่งเศสในปี 1958 ที่นักการเมืองเข้าสู่กระบวนการพิจารณาความรับผิดในทางอาญาต่อการบริหารอำนาจหน้าที่ของตน ทั้งนี้มีผู้เข้ามาคอมเมนต์ถามว่าฟ้องนายกทางไหนได้บ้างครับ จงใจไม่ซื้อวัคซีน mRNA ปล่อยคนไทยตายที่บ้าน โดยรองศาสตราจารย์ดร.เอื้ออารียังตอบคำถามที่ว่าไม่ใช่แค่นายก รัฐมนตรี ทีมแพทย์ที่ปรึกษาข้าราชการที่เกี่ยวข้อง ต้องเอามาชำระความให้หมด พวกคุณไปถึงเจตนาทำคนตายแล้ว โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเช่น ขอให้ทำจริงเถอะ รีบๆเอาผิด และเอามันออกไปสักที ก่อนที่ระบาดหนักไปทั่วแล้ว สาธุค่ะ เอาผิดให้ได้ ขอให้มันออกไปได้ แล้วหาคนที่ดีมาบริหารดีกว่านี้ แต่คนรุ่นหลังมันจะเสียเปรียบเพราะต้องมาใช้หนี้แทนมหาศาล ประชาชนอยู่อย่างอดอยาก ยึดทรัพย์สินมันให้หมด ขอให้ทำจริงๆ และให้เป็นรูปธรรมทีเถอะครับ เห็นข่าวคนดังหลายวงการออกมาแสดงความไม่พอใจกับรัฐบาล แต่ไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงเลย ผมได้แต่ทำใจ ร่วมมือกันเถอะค่ะ เอาผิดกับคนบริหารประเทศแย่ๆ ที่เห็นแค่ผลประโยชน์ของตัวเองและพวกพ้อง ประชาชนเดือดร้อนไม่เคยสนใจ บิดเบือนกฎหมายให้ถูกเป็นผิด สาธุ ให้มันจัดการได้เถอะ คนของเขาทุกภาคส่วน ทหารตำรวจ ทนาย ศาลรัฐมนตรี ผู้ว่า บลาบลาบลา ตัวเลขที่จะเอามาชี้ชัด ถูกบิดเบือนหมด เป็นเท็จทั้งสิ้น สนับสนุนฟ้องร้องเอาผิดเถอะ เคยตัวแล้ว ทำตัวอยู่เหนือกฎหมายกันทั้งนั้น รัฐบาลชุดนี้ไปกันใหญ่ ไม่รู้สึกผิดกันเลย สับปรับปิ้นปล้อนหลอกลวงไม่รับผิดชอบในคำพูดแล้วจะไปรับผิดชอบต่อประชาชนได้อย่างไร ขอให้เอาผิดให้ได้สักทีเถอะครับ สงสารประชาชนคนไทย จากใจจริงครับ ลำบากมาก จะพูดยังไง ถึงจะมีความสำนึกในความเป็นคน ไม่คิดถึงประชาชนคนไทยเลย เห็นแก่ตัวสุดๆ ขอเป็นกำลังใจให้ครับ เอาพวกมันลงจากอำนาจให้ได้นะครับ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด และมติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี